บทพุทธชัยมงคลคาถา
พาหุงสหัสมภิเนมิตาสาวุทานตังเกรเมขลังอุทิตโครสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยชิตาสาภาราติงโครัมปนารวกมาคมทาทยาคังคานเตสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินาราคิริงขชวรังอติมาทโพตังทาวากิจากมัสเนวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิโอเขตคาคมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังเอเทพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิการตวานการธมุทรังอิวคาพินิยาเจนจายโทนทวจนังชนกายมัจเชสันเตนะโสมเวทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตงวาทาภิโรปิตมานังอติอันทโพตังปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิเทงปุนเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตเอโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิโทกาหเทเทพุชเคนะสุทาทหาทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเท นวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานาเนกวิวิธานิจุปันทวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย